ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ค่ะหนูอยากถามว่างานของ Young Smart Farmer ตลอด4วันนี้เป็นยังไงบ้างคะภาพรวมมัน แบบมันแบบตามตรงตามที่คาดหวังหรือเปล่า
ค่ะก็4 วันที่ผ่านมานะคะถ้าถามคุณแม่ว่าตรงตามที่คาดหวังไหมคาดหวังแล้วก็ตรงตามที่คาดหวังไว้เป๊ะเลยค่ะน้องๆทั้ง17จังหวัดนะคะน่ารักมากเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ มีความฝันนะคะแล้วก็จะตามฝันแล้วก็อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะก็เลยมาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะที่เห็นได้จากวันแรกนะคะที่คุณแม่จัดให้มีการช้อปปิ้งไอเดียเนาะโดยมีลูกๆจาก 17 จังหวัดนะคะน้องๆวัย 17 จังหวัดของเราได้นำผลิตภัณฑ์เด่นหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองทำอยู่นะคะได้มาโชว์ให้กับเพื่อนๆทั้ง 17 จังหวัดได้ชมนะคะได้ช่วยกันตินะคะว่าควรจะปรับปรุงตรงไหนไหมหรือว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้บรรจุภัณฑ์สวยแล้วรสชาติดีแล้วอะไรอย่างนี้นะคะค่ะก็วันแรกก็ผ่านไปด้วยดีเนาะในเรื่องของการช้อปปิ้งไอเดียเพื่อจะเกิดความคิดสร้างสรรค์ว่าตัวเองจะ กลับไปทำอะไรดีใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
เห็นไอเดียของเพื่อนๆแล้วจะได้ปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือว่าปรับให้มันเข้ากับตัวเราไป adapt ให้เข้ากับตัวเราแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ของเราว่าเรามีวัตถุดิบตัวนั้นอยู่หรือเปล่านะคะในส่วนของวันที่2เราก็จะจัดให้น้องๆเนาะได้ฟังเกี่ยวกับจะเรียกว่าอะไรดีแรงบันดาลใจนะลูกเนาะค่ะแรงบันดาลใจเรามีรุ่นพี่นะคะรุ่นพี่ที่เป็นรุ่นพี่
ค่ะ ใช่ใช่
YSF เนาะมาเล่าสู่กันฟังให้น้องๆฟังถึงไอเดียการบริหารจัดการตลอดจนการจัดทำ อาชีพของเขาว่าเขาฝันแบบจะทำอย่างนี้แล้วทุกวันนี้ก็ทำได้ประมาณนี้ใช่ไหมคะเพื่อให้น้องๆที่ได้ร่วมฟังเนี่ยเกิดประกายว่าเห็นไหมนอกจากเราจะทำการแปรรูปทำอาชีพการเกษตรแล้วเราอาจจะมีอาชีพอื่นซึ่งอยู่ภายใต้อาชีพของการเกษตรเนาะค่ะแล้วเราก็จัดให้ความรู้ในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
การพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะลูกจะเห็นว่าที่เอามา 17 จังหวัดเนี่ยมีทั้งผลิตภัณฑ์ที่สวยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือว่ายังในสายตาของหลายๆคนจะบอกว่ายังสวยไม่สุดนะใช่ไหมคะเราก็มีอาจารย์มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะพัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายนะคะรวมกระทั่งถึงบรรจุภัณฑ์ให้มีความสวยงามน่าซื้อหาใช่ไหมคะอันนี้ก็เห็นน้องๆโอ้โหคุณแม่สังเกตอยู่ด้านหลังห้องนะคะลูกๆตั้งใจฟังกันโอ้โหไม่แทบจะไม่มีหลับเลยนะคะให้ความสนใจกับวิชาการที่อาจารย์มาให้ความรู้นะคะค่ะก็ผ่านไป2วันวันที่3นะคะเราตอนในช่วงเช้าของเมื่อวานนะลูกเนาะเราก็จะเริ่มต้นด้วย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
การขออย.ใช่ไหมคะการขออย.ก็เป็นความรู้จากพี่ๆสาธารณสุขจังหวัดนะคะมาให้ความรู้ว่าถ้าเกิดว่าน้องๆ
ค่ะ
YSF เนี่ยจะทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับอาหารพร้อมบริโภคหรือว่าทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับการบริโภคนะคะจะต้องมีการรับรองผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นอย.มผช.อะไรก็แล้วแต่นะคะก็พี่ๆที่สาธารณสุขก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องว่าถ้าลูกจะผลิตสินค้าขึ้นมาชิ้นหนึ่งลูกจะต้องขออย.ลูกจะต้องทำอะไรบ้างใช่ไหมคะเขาจะต้องบอกให้เราเตรียม
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะตลอดจนแบบเขียนแบบแปลนของโรงเรือนนะคะที่เราจะ ขออย.เนาะขอมาตรฐานซึ่งจะต้องมีโรงเรียน ซึ่งเท่าที่แม่จับใจความได้เดี๋ยวนี้พัฒนามากขึ้นนะฮะง่ายขึ้นกว่าสมัยคุณแม่ยังสาวนะคือต้องไปติดต่อที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเองนะคะแต่นี่เมื่อวานรู้สึกว่าจะเห็นว่าสามารถเข้าไปคลิกในระบบได้เลยใช่ไหมคะแต่มีบางตัวเท่านั้นที่จะต้องเข้าไปติดต่อเองใช่ไหมคะค่ะใช่ค่ะแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ข้อแนะนำที่สำคัญก็คือว่าแบบแปลนนะคะที่สำคัญมากๆเลยคือในเรื่องของแบบแปลนโรงเรียนที่จะก่อสร้างนะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เอาไปให้ทางสาธารณสุขเขาดูก่อนนะคะก่อนที่จะตัดสินใจลงมือจ้างช่างมาก่อสร้างเนาะไม่งั้นเราก็จะเสียเงินซ้ำซ้อนค่ะค่ะอีกเรื่องของเมื่อวานก็จะเป็นในเรื่องของ
เป็น innovation ค่ะเป็นเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆใช่ค่ะ
นวัตกรรมใหม่ๆของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เป็นการนำสู่ตลาดใช่ไหมคะลูกค่ะเป็นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ๆอาจารย์ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีนะลูกนะแม่สังเกตว่าจะเป็นเทคโนโลยี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
AI เขาเรียกว่า
ค่ะ
AI ใช่ไหมคะค่ะก็จะทำให้ลูกๆทำงานง่ายขึ้นไม่เหมือนสมัยคุณแม่ค่ะกว่าจะออกมาแต่ละตัวนะคะกว่าจะ
AI ค่ะ
ทำว่าสินค้าตัวหนึ่งเราจะทำการตลาดแบบไหนเราจะเขียน prop แบบไหนเราจะพาดหัวอย่างไรใช่ไหมคะแต่นี่ปรากฏว่าอาจารย์สอนแล้วง่ายจังเลยค่ะลูกขา
ใช่ค่ะ ง่ายมากชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
ค่ะชีวิตง่ายขึ้นเยอะนะคะอย่างที่ลูกสาวบอกค่ะชีวิตง่ายขึ้นเยอะนะคะเพียงแต่ว่า อันนี้เนี่ยโปรแกรมอันนี้เนี่ยจะต้องมีความละเอียดของข้อมูลใช่ไหมลูกเราจะต้องมีข้อมูลที่ถูกต้องที่มากและเพียงพอไม่งั้น
ใช่ค่ะ
AI ก็ไม่สามารถที่จะประมวลได้ออกมาตามสิ่งที่เราคาดหวังเนาะอันนี้คือข้อระมัดระวังของการใช้โปรแกรม AI เข้าเท่าที่แม่สังเกตเมื่อวาน
ค่ะ
นะคะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าชีวิตสบายขึ้นเยอะง่ายแล้วก็ออกมาสวยงามด้วยนะคะค่ะก็สำหรับในวันที่4เนี่ยก็มอบใบงานตั้งแต่เย็นวันที่3นะคะลูกๆ17จังหวัดน่ารักมากค่ะดิฉันก็ให้โจทย์ไปว่าลองกลับไปคิดซิว่าถ้าเป็นหนูเนี่ยกลับไปเนี่ยหนูจะทำผลิตภัณฑ์หรือจะประกอบอาชีพการเกษตรหรือว่าจะทำการแปรรูปหรือจะทำอะไรก็ได้ซึ่งจะเป็นอาชีพของเราใช่ไหมคะอย่างที่แม่บอกว่าทุกคนมีความฝันทุกคนต้องวิ่งตามฝันตัวเองให้เจอใช่ไหมคะค่ะก็นำเสนอผ่านให้ดิฉันให้นำเสนอผ่านแค่
จริงค่ะ ค่ะ
case study ก็คือทำในระบบของในรูปแบบของจังหวัดนะคะแค่ผลิตภัณฑ์เดียวว่าจะ ทำจากผลิตภัณฑ์เดิมที่มีอยู่แล้วหรือว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ที่คิดเองหรือว่าจะคิดเองบวกกับ AI ใช่ไหมคะชีวิตง่ายขึ้นเยอะนะคะค่ะก็พอเช้ามาลูกๆก็มา
ค่ะใช่ค่ะ ง่าย
presentation ให้เราฟังนะคะถึงความคาดหวังถึงสิ่งที่เขาจะทำผ่าน สินค้าผ่านผลิตภัณฑ์ของ 17 จังหวัดค่ะสวยงามแล้วก็ใช้วิชาที่เรียนมาทั้ง 3 วัน 4 วันเนี่ยนะคะผนวกเข้าไปกับสิ่งที่เขาทำลงไปในใบงานและนำเสนอเมื่อเช้าวันนี้ค่ะก็ ที่สำคัญนะคะก่อนที่เราจะปิดสัมมนาวันนี้เนี่ยเราก็ยังให้ความรู้กับลูกๆในเรื่องของการลดละเลิกการเผานะคะจะเห็นได้ว่าในทุกวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือค่า PM ใช่ไหมคะค่าฝุ่นค่าละอองซึ่งเป็นอันตรายสำหรับสุขภาพของพวกเราเนาะเราก็ให้ความรู้เพื่อที่ลูกๆจะได้ไปประชาสัมพันธ์ในพื้นที่นะคะเพื่อลดเลิกการเผาเนาะให้พี่น้องเกษตรกรของเราได้ทราบถึงอันตราย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะของการเผานะคะมีวิธีการป้องกันยังไงรณรงค์เชิญชวนให้เขาลดละเลิกเผาอย่างไรค่ะก็ 4 วันที่ผ่านมาปลื้มค่ะลูกค้าคุณแม่ปลื้มมากได้ดั่งใจหวังค่ะเพียงแต่ว่าไม่ใช่เพียงแต่ว่าคือคุณแม่คาดหวังว่าหลังจากที่ลูกๆกลับไปแล้วลูกๆคงจะเดินตามฝันและวิ่งตามฝันเอาไว้เราจะเจอกันในเวทีที่2ก็จะเห็นความฝันของลูกๆที่เป็นจริงค่ะ
ค่ะ ค่ะ โดยรวมแล้วว่าสำหรับตัวของหนูเองค่ะหนูรู้สึกว่าหนูว่าเป็นรุ่น67ใช่ไหมคะที่มาที่งานเนี่ยเป็นครั้งแรกเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างลูก
ครบครบทุกด้านมากค่ะ
ครบทุกด้าน
<laughs> แล้วใช้ได้จริงด้วยโดยเฉพาะเรื่องของ
ค่ะ
AI ตั้งแต่เขาเรียกว่าตั้งแต่กระบวนการผลิตตั้งแต่เริ่มคิดยันออกมาเป็นของจริงได้ใช่
สินค้าค่ะใช่ไหมคะ
ครบครันมากค่ะ
ค่ะเราไม่ทำงานบนความฝันคือโอเคเรามีฝันแต่ไม่ได้ทำงานแบบฝันใช่ไหมคะเรา
14 วัน ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ทำงานแบบโลกแห่งความเป็นจริงถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ ลูกคิดว่าหลังจาก3-4 วันเนี่ยถ้าลูกกลับไปลูกคิดว่าลูกจะทำลูกคิดว่าลูกจะมีอะไรที่เป็นของตัวเองไหมคะ
มีค่ะ
อืม
ตอนนี้คือตัวของเองทำนวัตกรรมอยู่เนี่ยค่ะแล้วพอได้มารู้จักกับพี่ๆค่ะรู้สึกเหมือนได้ต่อยอดเหมือนความ
ค่ะ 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 มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะพี่มีปัญหาอะไรน้องช่วยตรงไหนได้อย่างเงี้ยค่ะหรือตรงไหนพี่แบบพี่ช่วยหนูได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาแลกเปลี่ยนกันดีมากๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ที่สำคัญคือกลับไปเรายังมีเครือข่ายใช่ไหมคะลูกเพราะว่าเรามีไลน์กลุ่มของพี่น้อง
ใช่ค่ะ ใช่
YSF ปี67ใช่ไหมคะที่จะสามารถถ่ายทอดบอกเล่าสอบถามบอกความรู้จากเพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็สนุกมาก
ครับ
จัดเต็มทุกวัน
จะเต็มทุกวันค่ะ
ได้ค่ะงั้นก็ขอขอบคุณมากนะคะที่จัดกิจกรรมดีๆมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณเช่นกัน